สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้นะครับก็เป็นช่วงกลางสัปดาห์นะครับแล้วก็เริ่มต้นเดือนธันวาคม 2567 นะครับ ก็จะเป็นประจำในส่วนของทุกวันพุธนะครับส.เกษตรวันหยุดจะมาอัปเดตสถานการณ์ราคามันสำปะหลังนะครับ ซึ่งตั้งแต่ ช่วงกลางปี 67 นะครับที่กำลังจะผ่านไปนี้ ราคาถอยลงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ล่าสุดสถานการณ์ยังคง ต้อง เฝ้าจับตาดูอย่างต่อเนื่องเนื่องจากราคายังหาจุดต่ำสุดไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์ราคาในช่วง ต้นเดือนธันวาคม 2567 กันนะครับสถานการณ์ราคาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมท่านไหนติดตามส.เกษตรวันหยุดมาอย่างต่อเนื่องก็จะรู้ ในส่วนของทิศทางราคามันนะครับว่า มีทิศทางลงอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะครับซึ่งปกติจะอัปเดตข้อมูลทุกช่วงวันอังคารของแต่ละสัปดาห์นะครับ มาดูข้อมูลสัปดาห์นี้เปรียบเทียบกับสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เปรียบเทียบกับ4สัปดาห์ที่แล้วสถานการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวมาเช็คข้อมูลนะครับ สำหรับราคามันสำปะหลังสิ่งที่ต้องจับตาดูก่อนก็คือในเรื่องของแป้งมันนะครับแป้งมันสำปะหลังซึ่ง ก็คือการเอาหัวมันสดมาแปรรูปนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะส่งออก ราคาสถานการณ์ล่าสุดยังคงน่าเป็นห่วงครับ ถ้าเป็นข้อมูลจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะครับ ข้อมูลล่าสุดราคาอยู่ที่14บาทถึง14บาท20ต่อกิโลกรัมนะครับถือว่าต่ำสุดนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วก็ถอยลงมา20สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับสัปดาห์ที่แล้ว14บาท20ถึง14บาท50ต่อกิโลกรัมนะครับ ถอยลงมา จากสัปดาห์ก่อนนะครับวันที่19พฤศจิกายนอยู่ที่14บาท50ถึง14บาท80แล้วก็ ในส่วนของช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับจะเห็นว่าราคาลงมาอย่างต่อเนื่องในส่วนของแป้งมันสำปะหลังนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ ต้องดู อีกสักพักหนึ่งนะครับแต่ถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้ถือว่ายังหาจุดต่ำสุดไม่เจอนะครับยังไม่ต่ำสุด ราคาหัวมันสดนะครับ หัวมันสดก็เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ราคาเริ่มที่จะถอยลงอย่างต่อเนื่องนะครับตรงนี้มันสด 25% ช่วงต้นพฤศจิกายน2บาท25ถึง3บาท10นะครับ ไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงในช่วงต้นเดือนธันวาคม2บาท15ถึง2บาท80นะครับราคาเริ่มที่จะ หลุด3บาทแล้วในส่วนของ มันสดหัวมัน 25% นะครับ มันเส้นก็เช่นเดียวกันนะครับสถานการณ์ตอนนี้มันเส้นก็คือ มีแนวโน้มซึ่งข้อมูลล่าสุดรับซื้อหน้าโรง แป้งโรงมันนะครับ ราคาต่ำกว่า6บาทแล้วนะครับ ก็ถ้าดูจากข้อมูลจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยก็คือ6บาทถึง6บาท15นะครับราคา ต่ำลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้ประกอบกับในส่วนของข้อมูลจากโรงแป้งซึ่งมีรถนะครับ ไปรอเทมันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะโรงแป้งโซนทางด้านจังหวัด นครราชสีมาหรือว่าจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นโซนที่มันออกเยอะเนี่ยรถ ล้นโรงแป้งช่วงนี้จะเห็นว่าราคาถอยลงอย่างต่อเนื่องนะครับยังหาจุดต่ำสุดไม่เจอนะครับ ในส่วนของราคามันสำปะหลัง มาดูข้อมูลจากสมาคมแป้งมันไทยนะครับข้อมูลสมาคมแป้งมันไทยสัปดาห์นี้เทียบกับสัปดาห์ที่แล้วราคาแป้งมันเริ่มนิ่งนะครับตรงนี้ น่าดูนะครับน่าดูสถานการณ์นิดนึงแต่ถ้าเทียบกับสัปดาห์ก่อนก็คือราคาถอยลงมานะครับ ราคาส่งออกก็อยู่ที่465เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยต้องรอดูอีกสักสัปดาห์หนึ่งนะครับว่าสถานการณ์จะนิ่งไหมนะครับแต่ถ้าดูข้อมูลของสมาคมแป้งมันไทยก็คือ ราคาสัปดาห์นี้เทียบกับสัปดาห์ที่แล้วราคาคงที่นะครับ คือต้องรอดูให้ราคาคงที่อย่างนี้ไปสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับก็จะมีสัญญาณเห็นสัญญาณชัดเจนนะว่าราคายัง จะนิ่งหรือยังนะครับแต่เมื่อกี้ถ้าดูข้อมูลจากของสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยราคายังไม่นิ่งนะครับ ดูข้อมูลจากสมาคมโรงงาน ผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับราคาแป้งมันสำปะหลัง ทั้งภายในแล้วก็ ราคาส่งออก ถอยลงอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ 14 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ราคา ภายในประเทศราคาส่งออก 460 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ เทียบกับสัปดาห์ที่แล้ว 26 พฤศจิกายน 15 บาท 30 นะครับส่งออก 470 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่านิ่งอยู่ 2 สัปดาห์ก่อนที่จะถอยลงต่อนะครับ แล้วก็สัปดาห์ช่วงวันที่ 12 พฤศจิกายน 15 บาท 45 นะครับ ราคาส่งออก 485 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ก็ยังคงเห็นแนวโน้มมีทิศทาง ลงนะครับยังเห็นเป็นแนวโน้มทิศทางลงต่อเนื่องนะครับ มาดูข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ ก็ตรงนี้เป็นข้อมูลราคาหัวมันสดในแต่ละโซนนะครับจะเห็นชัดเจนว่า ราคาหัวมันสดถอยลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ราคาหัวมันสดถอยลงถ้าเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็วันนี้เทียบกับเมื่อวานก็ถอยลงนะครับมาดูราคาชลบุรีนะครับ2.15 บาทถึง2.30 บาทนะครับ ราคาลงนะครับปีที่แล้ว3.25 บาทถึง3.50 บาทนะครับจะเห็นราคาต่ำมากนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้ว แล้วก็เทียบกับ สัปดาห์ก่อนราคาก็ต่ำกว่านะครับระยอง2.25 บาทถึง2.35 บาทนะครับราคาคงที่เทียบกับ วันก่อนนะครับ ปีที่แล้ว3.25 บาทถึง3.35 บาท ราคาถอยลงมาจากปีที่แล้วบาทหนึ่งนะครับราคาต่ำกว่าปีที่แล้วบาทหนึ่งฉะเชิงเทรานะครับ2.35 บาทถึง2.20 บาท 2.50 บาทนะครับราคาถอยลงเช่นเดียวกันนะครับ สระแก้วนะครับ2.25 บาทถึง2.30 บาทต่อกิโลกรัมนะครับตรงนี้เป็นราคามัน 25% นะครับราคาถอยลงเช่นเดียวกันนะครับในช่วงนี้ จะเห็นว่าโซนตะวันออกนี่แดงเผือกนะครับราคาถอยลงนะครับ นครราชสีมา2.15 บาทถึง2.80 บาทนะครับต่อกิโลกรัมมัน 25% ราคาถอยลงเช่นเดียวกันกาฬสินธุ์2.35 บาทถึง2.70 บาทนะครับราคาเริ่มถอยลง101 2.50 บาทนะครับมหาสารคาม2.60 บาท ขอนแก่น2.50 บาทตอนนี้ขอนแก่นราคาถอยลงแล้วนะครับ อุดรธานี2.50 บาทอุดรธานีนี่ราคาก็ถอยลงมาแรงแล้วช่วงนี้นะครับข้อมูลอัปเดตจากโรงแป้งเนี่ยนะครับ มาดูกากแห้งชลบุรี2.40 บาทถึง2.50 บาทนะครับโคราช2.40 บาท สระบุรี2.70 บาทนะครับ ราคามันเส้นนะครับ6.80 บาทถึง6.90 บาทราคาจากโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับแต่ราคาหน้าโรงงานโรง ตากหรือว่าโกดังที่รับซื้อมันเส้นราคาลงไปมากกว่านี้แล้วนะครับตอนนี้หลุด5บาทหลุด6บาทแล้วนะครับ มันเม็ดนะครับ7.10 บาทนะครับ แล้วก็กากแห้ง3.50 บาทถึง3.60 บาทนะครับ ข้าวโพด9.60 บาทถึง10.60 บาทสิ่งที่น่าจับตามองก็คือข้าวโพดกลับมีราคาขึ้นนะครับในขณะที่มันสำปะหลังราคาร่วงลงมาแถวช่วงนี้นะครับ ข้าวโพดราคายังคงมีแนวโน้มขึ้นต่อนะครับ แล้วก็แป้งมันสำปะหลังราคาในประเทศ 14.50 บาทนะครับ ต่างประเทศ465เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ นี่คือข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ มาดูข้อมูลในส่วนของราคามันเส้นนะครับราคามันเส้นทิศทางสัปดาห์นี้เทียบกับสัปดาห์ที่แล้วราคายังมีโอกาสลงต่อนะครับชลบุรีนะครับ6.20 บาทต่อกิโลกรัมนะครับราคาอัปเดตวันนี้นะครับ แล้วก็นครหลวงนะครับขออภัยบางไทรก่อนนะครับบางไทร6.05 บาทต่อกิโลกรัมราคาถอยนะครับบางไทรจะหลุด6บาทแล้วนะครับ แต่ย้ำว่าราคา หน้าโกดังรับซื้อตอนนี้ราคาต่ำกว่า6บาทแล้วนะครับในส่วนของมันเส้น นครหลวง6บาทถึง6.10 บาทต่อกิโลกรัมนะครับราคาถอยลงนะครับ ลพบุรี6บาทนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูมันเส้นข้อมูลตลาดจีน 1,980 ถึง 2,000 หยวนต่อตันนะครับ ข้อมูลตลาดไทยนะครับมันเส้น ราคาพร้อมส่งมอบนะครับ FOB 200 ถึง 210 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ แป้งมัน 395 ถึง 450 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ตลาดเวียดนามนะครับ มันเส้น CNF 220 ถึง 225 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ แป้งมัน 385 ถึง 440 นะครับ ราคาถอยลงนะครับ ก็แสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าช่วงนี้ ราคายังคงมีแนวโน้มที่จะลงต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของ ราคามันวันนี้นะครับ มีแนวโน้มที่จะลงต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น ยังหาจุดต่ำสุดไม่เจอนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ สอบถามเข้ามาในเรื่องของแนวโน้มราคามันนะครับ อาจจะต้อง ทำใจนิดนึงในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเมื่อไหร่จะถึงจุดต่ำสุดนะครับ จุดต่ำสุดก็คือถ้าราคาส่งออกในส่วนของแป้งมันนิ่งนะครับ หรือราคามันเส้นนิ่งก็น่าจะส่งผลทำให้ในส่วนของ ราคา หัวมันสดนิ่ง ประกอบกับช่วงนี้มันโซนทางด้านนครราชสีมาชัยภูมิเริ่มที่จะออกเยอะนะครับ แล้วก็แถวสกลนครน่าจะเริ่มทยอยออกแล้ว ตอนนี้ก็ จะส่งผลทำให้ราคา ลงต่อได้นะครับ เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ